What you talking about? Give me motherfucking clout. What you talking about? I connect from the north to the south. What you talking about? Give me motherfucking clout.
เดี๋ยวเพื่อนๆยินดีต้อนรับเอาอีกแล้วยินดีต้อนรับอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผม อยู่กับผมแดงตพนะครับแดงตจพนะครับวันนี้ พาเพื่อนๆนะครับผม มารีวิวรถผมเองนะ MSX ขาวคันนี้ นะครับว่าอัปเดตอะไรไปบ้างหลังจากที่คลิปแรกที่ผมลงไปก็ เพื่อนๆมาดูกันเยอะมากนะครับ ที่เป็นหน้าสิบสี่หลังสิบสี่อ่ะแต่ตอนนี้ผมอัปเดตอะไรบ้างไปดูครับผม เอาละครับสิ่งแรกที่เปลี่ยนไปจากที่ผมใส่สิบสี่ สิบสี่ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเลยนะครับเปลี่ยนเป็นล้อหน้านะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับใช้เอ่อขอบมือสองของพวกน่าจะเป็นของเวฟนะครับน่าจะเป็นของเวฟ เป็นขอบสิบเจ็ดขนาดเอ่อ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับขอบสิบเจ็ดใส่ยางเจ็ดสิบทับร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือต่อแกนโช้คนะครับ ต่อแกนโช้ค สองจุดห้า นิ้ว นะครับต่อแกนโช้ค สองจุดห้า นิ้วแล้วก็ใส่บังโคลนเดิมครับไม่ได้ใส่บังโคลนแต่งนะครับ ไม่ได้ใส่บังโคลนวิบากบังโคลนเดิมผมก็ใช้เป็นเหล็กรูนะครับ เหล็กรู ใส่ตรงนี้แล้วก็วัดระยะขึ้นมาให้มันพอดีพอดีฮะให้ระยะห่างพอดีพอดี นะครับ ตกหลุมไม่กระแทกครับเพราะว่ามันอยู่กับล้อนะ แล้วก็เดินคอท่อครับ คอท่อเดินออกท้ายนะครับใส่ปลายเดิมนะครับ แล้วก็ล้อหลังยังคงเป็นสิบสี่เหมือนเดิม ขนาดของขอบก็เป็นขนาด หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ ขอบสิบสี่ใส่ยาง เก้าสิบทับร้อยนะครับผม แล้วก็แฮนด์เดิมเพิ่มเติมกระจกสามอันนะครับ เนื่องจากว่านะครับที่ต้องใส่กระจกหลายอันเพราะว่าผมเอาไปขับแพนด้านะครับ แพนด้าเพราะว่าไอตัวนี้หายไปนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้หายไป ผมก็เลยต้องใส่เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ ก็เปลี่ยนมาเท่ๆแต่ใช้งานลำบากครับเพราะว่ากระจกมันหลอกตานะฮะแต่นี่เสมือนจริงมากกระจกเดิมติดรถเนี่ยระยะระยะรถที่ตามหลังเราที่เรามองเห็นเนี่ยเหมือนเหมือนขนาดจริงที่เราหันกลับไปมองแต่อันนี้จะหลอกตา เหมือนรถอยู่ไกลแต่จริงๆรถอยู่ใกล้มากนะครับกระจกเล็กๆเนี่ยถ้าใช้แต่งก็โอเคแต่ถ้าใช้งานจริงนะอย่าเชื่อถือมันมากนะครับเวลาขี่รถเราก็ต้องหันกลับไปมองด้วยนะฮะ โอเคและเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สดๆร้อนๆก็คือหลังจากที่รถคันนี้มันไปจมน้ำมาผมก็ <coughs> เอาไปผ่าเครื่อง เปิดเปิดเปิดออกมานะครับมันก็ก้านคดนิดหน่อย น่าจะนิดหน่อยแหละเพราะแล้วผมก็เอาไปทำ ช่างก็ดัดก้านคืนนะครับแล้วก็ใส่ลูกเดิมทีนี้กลับมาก็คืออาการลูกหลวมครับ ควันออก เยอะมากตรงไม่ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ควันออกตรงท้ายนะครับตรงปลายท่อแล้วก็มีน้ำมันเครื่องซึมออกตรงนี้นะฮะ น้ำมันเครื่องซึมออกตรงหัวเทียน <coughs> นะครับ ก็ล่าสุดก็คือดับ ผมว่าวิ่งแพนด้าแล้วดับคางานเลย ก็เลยต้อง cancel order ให้คนอื่นมาเอาไปนะครับ ทีนี้ผมก็ไปเข้าศูนย์ Honda นะครับ ก็เลยกะว่าจะทำการใส่เสื้อเดิมแล้วก็ใส่ลูกมาตรฐานลูก standard นะครับ โอเคก็คร่าวๆก็จะมีขนาดนี้แล้วก็มีเปลี่ยนคลัตช์ด้วยครับ ที่เหลือก็จะเก็บงานประมาณนี้นะครับ ดูภาพโดยรวมครับ MSX ขอบ สิบเจ็ด หน้า สิบเจ็ด หลัง สิบสี่ ฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับ เข้าป่าได้จริงนะ ผมคันนี้ผมไปมาแล้วนะ ไปทริปมาแล้ว ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถผมนะครับ เปลี่ยนมาใช้แฮนด์เดิม มันก็รถก็ดูมิติแฮนด์ก็ดูสูงขึ้น ก็ขี่สะดวกขึ้นนะครับ เวลาเข้าป่าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจต่อแกนโช้คของ MSX KSR MSX เก่าใหม่นะครับ ผมมีผมมีขายติดต่อเข้ามาที่เพจผมได้เลยนะนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับรีวิวเจ้า MSX ขาวของผมคันนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ต้องปลดประจำการไปก่อน ก็ต้องพักเขาบ้างแล้วก็ขี่บ้างนะครับ เพราะว่าคอยงบประมาณในการไปทำซ่อมนิดนึง โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ลาไปก่อนดีครับผม